ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับโครงการวางแผนพัฒนาเกษตรมูลค่าสูง สี่ ปีให้ได้ สาม เท่า ได้รับการสนับสนุนจากเกษตรของอำเภอบางบานนะครับ งานนี้มาด้วยกันสองกลุ่ม กลุ่มที่ปลูกเมลอนของอำเภอบางบาน และกลุ่มที่ทำผึ้งชันโรงของอำเภอบางบานนะครับ มารับความรู้มาทำแผนธุรกิจการหาหนทางกัน
ตอนนี้ทางละออฟาร์มขายเมลอนอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกวันอังคารและศุกร์แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยทางท่านในอำเภอของของกรมการปกครองของอำเภอ เปิดให้มีการขายเมลอนขายของของอำเภอบางบานที่ตัวอำเภอของอำเภอบางบานเลย ทางเราก็ได้ได้เข้าไปร่วมด้วย และมีอีกหนึ่งที่ที่เราไปบ่อยๆ ก็คือหน่วยงานของรัฐที่เขาจัดงานอีเวนต์ต่างๆ
เรามีเมลอน
เดือนละหนึ่งครั้ง ครั้งละประมาณหกร้อยลูก ขายหน้าสวน ขายที่ศาลากลาง ขายที่อำเภอ ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าวัน แต่ในอนาคตเราจะเพิ่มผลผลิตที่บอกว่าอยากจะเพิ่มผลผลิตใน สี่ปีสามเท่า
สี่ปี
อ่า วิธีก็คือเราก็อาจจะเพิ่มโรงจำหน่ายเอ้ยเพิ่มโรงปลูก เพิ่มอีกสักสองโรงก็จะเป็นสามโรงสามเท่าแล้ว แต่ เราจะทำยังไงให้เพิ่มสามโรงได้แต่เนี้ยโรงเรือนเรามีห้าโรงเราจะเว้นการผลิตอยู่สี่เดือน เราจะมีทุกเดือนอ่ะ มันก็จะครบ ในการเว้นของเราอ่ะ เราก็จะเว้น แต่เราจะปลูกผักสลัดไว้ด้วยพอเอาเมลอนออกเอาสลัดลง ก็สลัดสี่สิบห้าวัน ก็จะประมาณสองเดือนหรือสามเดือนนี้ประมาณสองสามเดือน แต่ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มผลผลิต มันก็ต้องเพิ่มโรงเรือนขึ้นไปสักสองโรงหนึ่งโรงถึงสองโรง เพื่อที่จะได้ครบวนลูปของมันแต่เนี้ยการเพิ่มรอบการจำหน่าย มันก็ต้องมีด้วย เมื่อเราผลิตเพิ่มขึ้นตลาดมันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย ไม่ใช่ตลาดเท่าเดิมแต่ว่าเราเพิ่มผลผลิต เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปคู่กัน เราก็เลยจะต้องหาตลาดเพิ่มถ้าผลผลิตเราเพิ่ม ตลาดที่เราจะเพิ่มก็จะเป็นตลาดออนไลน์ ซึ่งตอนนี้ Shopee Lazada เขาเขาเริ่มขายเมลอนกันได้แล้ว ทางละออฟาร์มมีออนไลน์ด้วย แต่ตอนใหญ่ตอนนี้ส่วนใหญ่ขายบน Facebook กับกับไลน์แม้แต่เราจะมี TikTok มี X มี Instagram อยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยได้ขายได้พวกนั้น เพราะว่าเวลาเราจะทำอย่าง TikTok เนี้ยมันจะต้อง ไลฟ์เกือบทุกวันแล้วก็ขายเกือบทุกวันก็เราก็ไม่ได้ใช้แบบนั้น วิธีขายของผมผมก็จะขาย
ตรงให้กับลูกค้าเลย
พอเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่เกษตรสนับสนุนอยู่ ก็จะได้นักท่องเที่ยวที่มาจากจากหลายๆแหล่ง
นอกจากละออฟาร์มแล้วอีกหนึ่งกลุ่มของอำเภอบางบานก็คือกลุ่มผู้ผลิตชันโรงก็มีการ present ของเกษตรที่สนับสนุนกลุ่มผู้เลี้ยงชันโรงของอำเภอบางบานอยู่นะครับ
ในส่วนของในเรื่องนี้นะครับ ก็หน่วยงานที่รับผิดชอบก็จะเป็นในเรื่องของสถาบันการศึกษานะครับ อย่างเช่นมทรอย่างนี้นะครับ ในพื้นที่ของมทรได้ข่าวว่าเขาจะมีเป็นอะไรนะโรงรับรองอย.นะครับ อันนี้ก็จะมีการปรับนะครับว่าเราอย่างเช่นว่า
ก็ต้องวางแผนก่อนที่จะพัฒนากันต่อไปนะครับละออฟาร์ม